การเที่ยวเมืองไทยในวันนี้เบิร์ดว่าต้องเที่ยวแบบหัวใจใหม่ เพราะเชื่อไหมครับว่ามีหลาย ๆ ที่ในเมืองไทย เราตั้งใจจะไปดู แต่เกือบจะไม่ทันเห็นซะละ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน พยายามเก็บรักษาธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้ลูกให้หลานเราได้เห็นกัน รักษาเขาไว้ เมืองไทยเราจะได้สวยอีกนานแสนนาน
ร่วมกิจกรรมประกวดภาพถ่ายพร้อมคำเชิญชวนที่ www.เที่ยวหัวใจใหม่.com ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ ผู้ชนะได้ร่วมทริปถ่ายภาพที่เขาใหญ่ 3 วัน 2 คืนจำนวน 20 รางวัล ประกาศผลรางวัล 10 ตุลาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.เที่ยวหัวใจใหม่.com
เที่ยวเมืองไทยอย่าไปแต่ตัว เอาหัวใจ กล้องไปด้วยนะครับ
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน